คนเรามันอยู่ดี กินดี ท้องอิ่มอะ มันก็น่าจะเฮ็ดให้เรามาสนใจเรื่องของสุขภาพหลายขึ้น แค่ลำพังหากินให้อิ่มก็ยากแล้วอะ สิมาดูแลสุขภาพได้จั่งใดแม่นบ่ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำโขงเนาะ มันอยู่ไกลเนาะ ไกลตัวจังหวัดประมาณเกือบ100กิโล แม้กระทั่งตัวอำเภอก็เกือบ20กิโล หลายๆอย่างมันเข้าถึงยาก เป็นป่ายังคงสภาพป่าแล้วก็ติดกับอุทยาน จะอยู่ตะเข็บชายแดน ตะวันออกสุดของไทย คือข้ามไปก็เป็นลาวแล้ว
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของชายแดน มันมีปัญหาเรื่องยาเสพติด มีปัญหาเรื่องสุราเยอะมากครับ
หลายคนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นมันเป็นจุดแบบติดถนนเนาะ ถ้ามีคนไปตั้งวงแล้วอะ หมู่ผ่านไปผ่านมาก็จะชวน
ก่อนหน้านี้ในอดีตจะเป็นนักดื่มวัยทำงาน แต่ณปัจจุบันนักดื่มเปลี่ยนเป็นนักดื่มที่อายุน้อยลง
คนที่อยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพเกษตรเป็นหลัก เฮ็ดแต่ว่าขายให้พ่อค้าคนกลาง จริงๆอะถ้าจะไปรอดมันต้องไปแบบเฮ็ดครบวงจรตั้งแต่ปลูกแล้วก็ผลิต แทนที่สิมีอาชีพให้เลือกหลายๆ คนมันบ่มีกินเนาะ หาเงินก็บ่ได้ เฮ็ดกินก็บ่ได้ บางเทื่อบางคนเขาก็จะเกิดภาวะความเครียด แล้วก็หาทางออกบ่ได้ บางคนก็จะไปพึ่ง หลายคนอยากกลับมาอยู่บ้าน แต่บ่สามารถกลับมาอยู่ได้ บางคนกลับมาแล้ว กลับไป 4-5 รอบก็มี เป็นความเหลื่อมล้ำเนาะ อยากอยู่บ้านแต่อยู่บ่ได้อะ ชื่อปาค่ะ แต่ก่อนก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่ระยอง อยู่โรงงาน ตอนนี้ก็กลับบ้านมาปีที่6แล้ว ไม่ใช่สายกิจกรรม ไม่เคยทำกิจกรรมอะไรเลย พอกลับมาแล้ว เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ก่อนหน้านี้ก็คือจะเฮ็ดเรื่องของเม็ดบักม่วงหิมพานต์อยู่แล้ว ก็เลยชวนกลุ่มที่เขาเฮ็ดเม็ดบักม่วงหิมพานต์อยู่แล้วอยู่ต่างอำเภอมาสอนชาวบ้านเพิ่มเกี่ยวกับทักษะการแปรรูปที่มันมีคุณภาพ แล้วก็การต่อยอดเป็นนอกจากสิมาขายแกะเม็ดขายซื่อๆแล้วเอาไปเฮ็ดขนมอย่างอื่นได้บ่ส่งไปเรียนกับภาคีเครือข่ายที่เขาจัดอย่างอีโกปินก็จะมีส่งแกนนำไปเรียนกับม.อุบลเกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ
สวัสดีครับทุกคน สลัดมี2ชนิด
คือตรงนั้นอะเราอยากให้มันเป็นพื้นที่ อาหารของที่มันปลอดภัยในชุมชนไว้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ส่งต่อให้ไทบ้านได้นำก็ให้เด็กน้อยมาเล่นผู้เฒ่าได้มาคุยได้มา เรียนรู้มาแลกเปลี่ยนกันว่าได้มาเห็นคนปลูกผักเอ้ยผักอันนี้มันหน้าตาอิหยัง
พาเด็กๆที่เขาวัยที่เขากำลังอยากรู้อยากลองมาออกกำลังกายผมสอนฟรีเด็กที่มาไม่ต้องจ่ายตังค์ผม มาทำกิจกรรมมาปลูกผักพอเด็กมาผู้ปกครองเขาก็จะเห็นเด็กๆซ้อมฟุตบอลเห็นแปลงผักเขาก็จะเข้ามามีส่วนร่วมให้คนทุกเพศทุกวัยนะครับได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม อยากให้มีพื้นที่กลางตรงนี้ให้กับทุกๆคนได้เรียนรู้และได้ ทำประโยชน์ร่วมกันนะครับเพื่อให้ชุมชนของเราพัฒนา เชื่อมกลุ่มผู้ที่ มีความเสี่ยง ทางด้านการดื่มนะครับเช่นนักดื่มหน้าใหม่หรือว่าผู้ที่ดื่มแล้วชวนเขามาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่มีประโยชน์ครับยกตัวอย่างเช่นพามาทำแปลงผักให้เด็กๆพามาปลูกผักครับ
ก็ลดเวลาแหละ ลดเวลาในการดื่มแต่ว่าเขาก็รู้สึกภูมิใจเด้ ที่ได้เฮ็ดพื้นที่ตรงนั้นขึ้นมา แล้วเขานอกจากที่เขาเฮ็ดแล้วเขายังเอาผักไปปลูกกับลูกกับหลานเขาอีกเลยอยู่ตรงนั้น เราคิดว่าที่ผ่านมา ในชุมชนอ่ะมันจะมีแต่เด็กน้อยกับผู้เฒ่าแต่ว่าเขาคุยกันบ่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าอันนี้เหมือนเราจัดขึ้นมาคือเราก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างสองวัยเนาะค่ะผู้สูงอายุกับเด็กน้อยได้ลองเฮ็ดกิจกรรมนำกันได้ลองเว้าได้ถ่ายทอดให้กันมันจะเป็นจั่งใดมันจะน่าสนใจส่ำใดซึ่งที่ผ่านมาในหมู่บ้านก็ยังบ่มีกิจกรรมอิหยังแบบนี้แล้วก็เห็นเขาได้คุยกันได้เล่นนำกันมันก็คิดว่ามันก็น่าจะใกล้กันมากขึ้น
เรามีการสอนย้อมสีธรรมชาตินะคะ ในเรื่องของผ้ามัดย้อมจ้ะชื่นใจค่ะ มีเด็กๆเข้ามาเรียนรู้ก็ดีใจมากนะคะ เขาก็อาจจะไม่มีเพื่อนหรือว่าไม่มีกิจกรรมที่เขาจะทำรวมกัน อันนี้คือเขาได้มารวมกลุ่ม คือเขาจะสามารถเอาไปสอนเพื่อนๆได้ที่โรงเรียนหรือว่าในชุมชนของเราต่อไป
ถ้าสองวัยสามวัยมารวมกันได้มันก็จะดีกว่ามันก็จะเฮ็ด ให้มันก้าวไปได้ เจ้าของมีทักษะอิหยังอะก็เอามาเฮ็ดเบิดแม้กระทั่งถ่ายเอกสารโอนเงิน ปริ้น เฮ็ดรายงานเฮ็ดถ่ายภาพเฮ็ดเบิดเลย แล้วก็ขายของนำการออกแบบการวางแผนกิจกรรมนี่เราก็ได้เรียนรู้หลายแล้วก็หินสุดก็คือการจัดการทีมมาแนมว่าไผเหมาะกับอิหยังแล้วเราต้องปรับจั่งใดคนนี้เจอปัญหาอิหยังแล้วเราจะแก้จั่งใดให้แต่ละคนอะเฮ็ดงานนำกันได้
ก็คือแต่ละคนต่างมีความสามารถแต่ไม่ได้ถูกเอาออกมาใช้นะครับพอเขามาทำกิจกรรมตัวนี้ทำให้เขาได้นำศักยภาพที่มีอยู่ได้มีการทำงานเป็นทีมเกิดความเข้าใจกันมากขึ้น
หลักๆเลยคิดว่าผู้ปกครองเด็กน้อยน่าจะเห็นว่า เขามีกิจกรรมให้ลูกเขาเล่นเขาบอกว่า เขาไว้วางใจนะที่จะให้ลูกมาเล่นตรงนี้เหมือนกับมันก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกเขาเวลาเขาจัดกิจกรรมเขาก็จะมาร่วม
ถ้าไม่มีกิจกรรมเหล่านี้ผู้ที่ดื่มเขาก็จะดื่มต่อไปเด็กเยาวชนถ้าไม่ได้ทำกิจกรรมโครงการตัวนี้เขาก็จะเข้าไปสู่การดื่มการเสพทั้งสุรายาเสพติดอย่างเต็มที่และก็จะส่งผลต่อรายได้ของตัวผู้ปกครองด้วยนะครับเพราะว่าต้องหารายได้เพื่อมาซื้อมาบริโภคสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ถ้าเราสามารถลดการดื่มได้เขาก็จะมีตังค์เขาก็จะสามารถนำเงินในส่วนที่ไปซื้อสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้
ที่เห็นชัดเลยก็คือเรื่องของอาชีพคนในชุมชนสนใจหลายแรงจริงๆอ่ะเขาต้องการอาชีพใหม่ๆ อาชีพทางเลือกถ้ามันมีกิน มีใช้แล้วมันคนเรามันก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วโดยพื้นฐานของคนคิดว่าคนก็อยากมีเฮ็ดตัวเองให้ดีเบิดนั่นแหละ